ครับมาเริ่มใช้งานนะครับ ตัวโปรแกรม Interface Box นะครับผมครับผม จากไฟล์ที่ให้ไปก็จะอยู่ในนี้ครับผม ก่อนใช้งานนะครับ ก็จะต้องมีการ setup ครับ ตัวกล่องก่อนนะครับว่าใช้รุ่นอะไรครับ ว่าเสียงรุ่นอะไรครับ ซี โอ เอส ซี รุ่นอะไรนะครับ ผมก็จะเปิดตัวนี้ครับ SetupProBox ตัวนี้ครับผมขึ้นมาก่อน จากนั้นครับก็ให้ตั้งครับตำแหน่งพอร์ตคอมที่ที่ติดต่อกับตัวกล่องก็คือพอร์ตคอมสามนะครับ baud rate เก้าหกศูนย์นะครับผม ตัวนี้ครับก็ตามที่ท่านมีอยู่เลยนะครับผมก็อย่างนี้ครับ save ครับผมโอเคเสร็จแล้วนะครับ